สวัสดีครับ มาดูอนันตโชคแบบเล่มกันนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะ ของงวดที่แล้ว นี่ ดูตรงนี้นะครับ งวดที่แล้ว เข้าสามสอง ตรงๆนะครับ เข้ามาหลายงวดแล้วนะ อย่าลืมนะ ดาวพระศุกร์ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ดาวพระศุกร์ก็หลุด อาจารย์เฮงนิยมเข้านะ งวดที่แล้ว ตรงนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับ ตรงนี้ โหราพารวยนี่ก็ยังเข้านะ อันนี้ก็เข้านะ สี่ทิศเนี่ย แล้วก็อันนี้แจ็คพอต อาจารย์สมาน วิเคราะห์เลขไอ้อะไรนะ วิเคราะห์เลขหวยสยาม เข้าสามหกนะงวดที่แล้ว นี่ ตรงนี้เข้าอีกแล้ว นี่นะ ตรงนี้มันน้อยชุดแต่มันเข้าบ่อยนะ อาจารย์ อาจารย์ขามก็เข้า เข้าตรงๆด้วย แล้วก็หมาแมวดำนี่ก็ยังเข้านะ นี่ งวดนี้รวยงวดที่แล้ว งวดนี้รวยเข้านะงวดที่แล้ว นางฟ้าก็ยังเดินนะครับ นางฟ้าเนี่ย นางฟ้าเนี่ยดูถูกไม่ได้นะ นางฟ้าเข้าดี เจนโอ ตรงนี้ไม่เข้า อยู่ไหน มิสเตอร์มันนี่ มิสเตอร์มันนี่กลับมาเดินนะ เซียนเหนือเซียนก็เข้านะงวดที่แล้ว เยอะเยอะเยอะ ชุดเด่น ไม่มีหกสาม มีสามหก สามสอง อาจารย์ผู้เฒ่า อันนี้ก็หลุด เลขผีบอกหน่อยเลขดูผีบอกนี่ไม่เข้านะ เลขท้ายสองตัวเข้า ไม่เข้านะ มาดูงวดนี้กันครับมาดูงวดนี้กัน นี่ นี่เด้อ หนึ่งเมษายนหนึ่งเมษายนต้องดูตรงนี้นะครับ เลขเด่นตรงนี้นะ จับคู่นี่เข้าทุกงวดนะครับ แล้วก็สุด สี่ทิศ หัวราพารวย แจ็คพอต และพิชิต อาจารย์พิชิต อ่า อืม ตรงนี้เข้าดีนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับ คนนี้เก้ากับห้านะเด่นเก้าห้า ไปติดตามตรงไหนก็ล็อกแคปหน้าจอไว้เด้อ อันนี้เลขท้ายสองตัวอันนี้รางวัลที่หนึ่งนะ
เกม ไหลมา
อ่า อย่าลืมตรงนี้หกศูนย์เนี่ยของนางฟ้าเนี่ย นางฟ้าปุยซับนี่มาทุกงวดเลยนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเข้า เลขเด่นเข้าทุกงวด เชนอูเชนอู หกเจ็ดศูนย์ นี่ก่อน เชนยอด ล็อกลาดกระบัง ล็อกลาดกระบังนี่ก็เข้าดีนะ เลขเด่นออกเข้าทุกงวดนะครับ ไพกระชิบไพกระซิบ กระซิบกระซิบ อย่ามองข้ามอย่ามองข้ามเก้ากับสอง รางวัลที่หนึ่ง สองตัว กระต่ายเพชร พร้อมรวย มิสเตอร์มันนี่ มิสเตอร์มันนี่ อาจารย์ผู้เฒ่างวดที่แล้วเข้านะ หน้ามนก็เข้านะ หนุ่มหน้ามน อัจฉริยะไม่เข้านะครับ อัจฉริยะ เลขดูผีบอก สี่หกสองสาม วันนี้เจ็ดแปด งวดที่แล้วไม่เข้า ฝันเห็นเด่นชัด นี่เลข เลขแปดทิศนะครับ งวดที่แล้วหลุด นี่เด่น วันที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว เศรษฐีใหม่ ไปทำมาตาลายเลยอะ เยอะเกินนี่แหละ อ๋อ นี่อาจารย์สมานเลขคณะงวดนี้ เลขเงินล้าน ห้าเซียน อาจารย์เดช อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ